ตอนนี้ยอดของจำนวนการจองคิวฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่เราเปิดให้จองกันมาสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ป่วยใน 7 กลุ่มโรคเรื้อรังเนี่ยคะ
ครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยรวมทั้งหมดนะอยู่ที่ 7,223,169 คนด้วยกันโดยแบ่งเป็นกรุงเทพเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 783,000 กว่าคน
ครับ
ส่วนต่างจังหวัดเนี่ยนะคะรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ย 6,439,000 กว่าคนด้วยกันนี่คือข้อมูลอัปเดตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยก็ได้เห็นว่า ยอดนะคะของการจองคิวฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่วนหนึ่งมาจากความมั่นใจที่เกิดขึ้นนะคะจากการฉีดวัคซีนทั้งซิโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกาที่ตอนนี้เนี่ยก็มี
ครับ อืม
กลุ่มคนหลายกลุ่มเนาะไปฉีดแล้วก็ออกมารีวิว
ครับ อืม
ปกติเราจะรีวิวร้านอาหารรีวิวเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ใช่ไหมรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวตอนนี้มารีวิวการฉีดวัคซีนทำให้เราได้เห็นว่าความปลอดภัยของการฉีดวัคซีนนั้นมีมากกว่าความเสี่ยงที่จะมีผลกระทบนะคะ
ครับ ใช่ ครับ
แล้วก็เท่าที่เจอเนี่ยหลายคนก็มีอาการปวดบวม
อาเล็กน้อยครับ
นะเล็กน้อยนะอย่างซิโนแวคอาการชาก็มีอย่างที่เคยบอกไปคนใกล้เคียงของดิฉันไปฉีดก็มีอาการชาแต่ว่าภายในช่วงเวลาหนึ่งก็จะหาย
อืม ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็กลับมาเป็นปกติใช้ชีวิตได้ตามปกติบางคนฉีดไป2เข็มแล้วภูมิไปตรวจภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันนะ
อืม
ปรากฏว่ามันขึ้นจริงๆนั่นหมายถึงว่าภูมิคุ้มกันที่มีมากขึ้นมันจะลดความสุ่มเสี่ยงนะของการที่คุณจะล้มเจ็บจากการติดเชื้อโควิดหนักๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพอเราเห็นตัวเลขแบบนี้เราเห็นคนดังหลายๆคน
ครับ ครับ
นะเราเห็นบุคคลสำคัญของประเทศหลายๆคนฉีดวัคซีน2ตัวนี้ที่ในไทยมีอยู่ตอนนี้เนี่ย
อืม
แล้วออกมารีวิวกันว่ามันได้ผลดีจริงๆนะคะโอ้โหคุณหมอเนี่ยนะพูดกันแทบจะทุกวันเลย
ครับ อืม
แล้วเราก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าเราไม่เชื่อหมอแล้วเราจะเชื่อใครกันดีอะ
ใช่ครับ
หรือเราไม่เชื่อคนที่เขาไปฉีดจริงๆแล้วเราควรจะเชื่อใคร
อืม
เหมือนอะถ้าคุณจะสร้างบ้านคุณต้องเชื่อใครคุณต้องเชื่อ
สถาปนิกวิศวกร
สถาปนิก วิศวกรถูกไหมคุณจะไปเชื่อ
ครับ
แม่ค้าที่ขายของในตลาดว่าสร้างบ้านแบบนี้แล้วดีมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันในแง่ของทางสาธารณสุขของการใช้ยาของการฉีดวัคซีนก็ต้องเชื่อผู้เชี่ยวชาญซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็คือคุณหมอที่มีอยู่ทั่วประเทศไม่ใช่แค่คุณหมอคนใดคนหนึ่ง
อืม ใช่ครับ ครับ
ที่ออกมาพูดแต่คุณหมอทั่วทั้งประเทศออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วัคซีนที่เรามีอยู่นั้นมีประสิทธิภาพและคุณภาพมากเพียงพอเทียบเท่าในระดับโลกเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
นะคะ
และถ้าหากว่าไม่มั่นใจอีกเนี่ยนะครับในส่วนของทางภาครัฐก็มีกรณีเยียวยาผลกระทบผู้ได้รับวัคซีนไว้ให้ด้วยแล้วนะครับ
อืม อืมใช่ค่ะ
ความปลอดภัยสูงอยู่แล้วอันนี้สร้างความเชื่อมั่นเข้าไปเพิ่มให้อีกนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าหากว่ารับวัคซีนโควิด -19 เข้าไปมีอาการผลข้างเคียงต่างๆเกิดขึ้นท่านจะได้รับการดูแลตอนนี้มีงบประมาณไว้100กว่าล้านนะครับสำหรับจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนให้มีผลย้อนหลังด้วยนะฮะตั้งแต่วันที่5เมษายนเป็นต้นมาเลยจากที่ผ่านมาอาการน่าจะมากสุดก็มีเพียงแค่อาการชาเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ชั่วครู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป
หายใจไม่ออกมีบ้างเล็กน้อย
อ่า
นะคะแต่ว่าคุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะในหลายเคสเพียงแต่ว่าบางที
ครับ
มันไม่ถูกนำเสนอออกไป
อืม
นะคะหรือว่าบางทีคนที่มีเคสรุนแรงอย่างที่แบบหายใจไม่ออกแรงๆนู่นนี่นั่น
ครับ
ถูกนำเสนอแต่ถูกนำเสนอในมุมเดียวแต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณหมอเขาดูแลยังไง
อืม ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วปัจจุบันคุณกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วถูกต้องหรือไม่
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องพูดคุยกันอยู่เสมอแล้วเราก็นำเสนอเสมอว่าสุดท้ายแล้วเขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้
ครับ
อาการนั้นเป็นอาการแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นที่เกิดขึ้น
อืม
นะคะ
ครับ